ใกล้จะเที่ยงแล้วอย่าลืมไปกินข้าวกันนะคะทุกคนและเมื่อวานเนี่ยพี่แป้งชมนะคะ สอนน้องๆรับออร่าหนังสือสีน้ำตาลไป ซึ่งวันนี้นะคะจะเป็นออร่าหนังสือสีส้มชมพูบอกเลยว่าน่ารักมากๆ แถมทำง่ายใน 2 นาที เขาแจกเยอะมากๆเลยนะคะน้องๆตั้ง 50,000 ชิ้น ถ้ามีใครนะคะ ได้รับของฟรีชิ้นนี้นะคะ จากคลิปพี่แป้งชม อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่แป้งด้วยนะคะว่าได้รับแล้วนะคะนะครับนะ เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิม เราไปดูกันว่าทำยังไงบ้าง เมื่อน้องๆเข้ามาแล้วนะคะ ให้น้องเนี่ยเดินมาตรงกลางข้างล่างเลยนะคะ ตอนแรกเราจะอยู่ข้างบนเราเดินมาตรงกลางน้องๆจะเห็น NPC 2 คนเนี่ยยืนอยู่แบบนี้ให้น้องทำการกด E แล้วคุยกับเขาให้เรียบร้อย จนจบเลยนะคะ เขาจะให้ quest เรามา ซึ่งใครทำแล้วเมื่อวานเนี่ยเหมือนเมื่อวานเป๊ะเลยสำหรับใครที่ไม่ได้ทำเหมือนเมื่อวานดูพี่แป้งนะคะ ให้น้องๆเดินตามหาหนังสือทั้งหมด 5 เล่มนะคะ มันจะมี mark แดงๆอยู่น้องๆแค่เดินตาม mark ไปก็พอนะคะจนกว่าจะครบ 5 เล่ม เมื่อเราเก็บเล่มที่ 1 เสร็จปั๊บเราก็จะไปเก็บเล่มที่ 2 กันต่อ ก็จะมี mark แดงๆแบบนี้นะคะนำทางเราอยู่บอกเลยว่าหาเจอแน่นอน จากนั้นเราจะไปเล่มที่ 3 กันค่ะ ก็จะอยู่ตรงนี้เลยพอเราเก็บเล่มที่ 3ปั๊บอีกอันนึงมันจะอยู่ด้านหลังใกล้ๆกันเหมือนกันนะคะน้องๆจะเป็นเล่มที่ 4 นั่นเองค่ะ จากนั้นเล่มที่5เนี่ยจะอยู่ข้างบนตรงโดนัทแบบนี้นะคะ เมื่อเราเก็บเล่มที่ 5 เสร็จแล้วเรียบร้อยเนี่ยเราจะต้องทำการปิด quest โดยการที่เรามาคุยกับเจ้าของนะคะ ที่ให้เราไปหา quest นั่นเองนะคะมาคุยกับ NPC เรียบร้อยแล้วนะคุยเสร็จปั๊บของฟรีก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้ก็กดสู่ Robux ได้เลย แล้วก็จะได้ของฟรีด้วยใครได้แล้วก็เม้นบอกด้วยนะ